ด้วยความสงสัยนะครับ ก็เลย มาใส่เทียบกันเลยนะครับสองข้างระหว่าง Anta C202 6 Pro กับ xtep 160x 3.0 Pro นะครับ ไปสไตล์มาเมื่อกี้ ยังหอบไปเลย มันเป็นรองเท้าที่ feeling มันใกล้เคียงกันมากๆเลย ยิ่งใส่เดินเนี่ย จะรู้สึกเลย แต่ว่าจะมีความรู้สึกว่าตัว Anta จะมีความนุ่มกว่าอยู่ เล็กๆนะครับ จะนุ่มกว่าอยู่นิดนึง แล้วยิ่งเวลาที่วิ่งออกไปเนี่ย จะมีความต่างอยู่จุดหนึ่งก็คือ Anta เนี่ยบริเวณหน้าเท้าที่เรากดลงไปอ่ะมันจะรู้สึกถึงการยุบมาที่มากกว่า แล้วความรู้สึกองศาของแผ่นอ่ะ มันจะไม่ได้โค้งเป็นหลังเต่ามาก ในขณะที่เจ้า 3.0 Pro เนี่ย เหยียบลงไปแล้วมันจะยุบน้อย แล้วมันจะมีความเป็นหลังเต่าที่จะผลักแบบวึกไปเลยอ่ะ แต่ไอเนี่ยมันจะมีความแบบยุบนิดนึงแล้วก็เด้ง ยุบนิดนึงแล้วก็เด้ง ไอเนี่ยมันจะแบบหลังเต่าผลักกลิ้ง หลังเต่าผลักกลิ้งเลยแบบ แต่ในภาพรวมมันใกล้เคียงกันนะ ยิ่งใส่เดินเนี่ยคือแบบจับความแตกต่างยากมาก รู้สึกว่า Anta นุ่มกว่า แล้วมั่นคงกว่านิดนึงนะครับในบริเวณช่วงส้นเนี่ย แต่ในภาพรวมมันเป็นรองเท้าที่ใกล้เคียงกันมาก ซึ่งผมน่าจะ หยิบเจ้าตัวนี้มาทดแทนเจ้าตัวนี้ในอนาคตได้เลยนะครับ แต่ก็อาจจะต้องเพิ่มไซส์ด้วยนะครับ แล้วรับชมรีวิวเต็มกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวเจ้า Anta C202 6 Pro นะครับ เอาสรุปไวๆนะ มันคือ 160X 3.0 Pro ที่ เบาลง นุ่มขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ระบายอากาศดีมากนะครับ คือใครชอบ 160X 3.0 Pro เนี่ยก็คือ แล้วไม่ประทับใจกับ 6.0 Pro นะครับ เหมือนผมเนี่ย ไม้นี่เลยนะครับ ได้รองเท้าที่มันมีแนวทางใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยอ่ะ เริ่มด้วยขนาดการสวมใส่นะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี้ยผมว่า fitting มันเท่าๆกัน คือไอ้ตัวเนี้ยผมแอบจะรู้สึกว่ามันสั้นกว่ารองเท้าจีนทั่วไปนิดนึงอยู่แล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวเนี้ยเพดานมันจะเตี้ยกว่าตัว xtep อยู่เล็กน้อยนะครับ ดังนั้นอาจจะเพิ่มสักครึ่งไซส์ก็ได้นะจากปกตินะครับ อาจจะอาตีว่าบวก 1.5 เซนติเมตรจากเท้าจริงอย่างผมเท้า 28 นะ ผมควรใส่สัก 29.5 นะ หรือว่าผมจะอาจจะใส่เป็นไซส์ 46 EU ไปเลยนะครับ หรือจะตรงไซส์ก็ไม่เป็นปัญหานะ ถ้าวิ่งต่ำกว่า 21 โลนะครับ รองเท้าทั้ง 2 ตัวเนี้ย มันเป็นรองเท้าแข่งขันที่มีคาร์บอนระดับท็อปจากทางแบรนด์ โดยที่ผมจะไม่นับตัว 40 Pro กับตัว 160X Monster นะ ไอ้2ตัวนั้นผมจะยกไว้เพราะว่าไอ้ตัวนั้นนะมันราคามันก็เกินไปละไอ้2ตัวเนี้ยมันจะอยู่ในช่วงที่ยังไล่เลี่ยกันแต่เจ้า 40 เนี่ยจะแพงกว่าเล็กน้อย โดยราคาจะอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ไอ้เนี่ยจะอยู่ประมาณแค่ ไอ้ตอนขายแรกๆก็ประมาณ 4-5,000 เลยนะครับ อ่ะ ผมอยากรู้นิดนึงนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าความสูงมันเนี่ยมันจะเท่ากันหรือเปล่า เพราะว่ามันวิ่งมันใกล้เคียงกันมาก อ่ะ อันนี้นะครับ หน้าหนาอยู่ที่ 30 เท่าไหร่ 37 ส้น 44 นะครับ นี่ล่ะ อันนี้คือบีบตรงไหนคือเท่านั้นเลยนะ หน้า 37 เหมือนกัน ส้นอยู่ตรงนี้ ส้น 43 ผมถึงว่าทำไมมันรู้สึกใกล้เคียงกันมากเลยอ่ะ มัน drop ต่างกันประมาณ1นะ อาจจะเป็นความคลาดเคลื่อนของผมแล้ว แต่ความหนาของหน้าเท้าเนี่ย มันคือ 37 มิลเท่ากันดูดิ มัน geometry มันคล้ายกันมากเลยนะ นี่ดูนะครับ มันคล้ายกันมากเลย เนี่ยมุมอะไรองศาต่างๆ เวลาวางเนี่ยยังมีความรู้สึกว่าเหมือนกันอ่ะ แล้วก็ตัวการระบบการล็อกส้นเนี่ยก็ยังใช้ระบบการล็อกส้นแบบเดียวกันด้วย ไอตัวเนี้ยเป็นรองเท้าที่ผมชอบไปนะ ชอบแบบ ชอบเลยอ่ะ ชอบเลยอ่ะ ชอบจนรู้สึกว่าแบบผมคงต้องซื้อจริงๆอ่ะ คู่นี้นะไม่แบบไม่ซื้อไม่ได้ เขาบอกว่า drop 4นะ ผมต้องซื้ออ่ะ โอ้โหแบบชอบมากเลย โอ้โห ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ เรื่อง upper นะ ไปทันทีลงหัวข้อ upper เนี่ยมันเป็นกึ่งชิ้นเดียว คือมันไม่ได้เป็นชิ้นเดียว เพียวๆ เหมือนกับในพวกหลายๆรุ่นนะ พวกลีนิงหรืออะไร หรือ Alphafly กันนะ มันจะมีการแยกลิ้นอยู่ ตรงนี้ที่ตึงก็ทำให้คนที่หลังเท้าสูงเนี่ย ยังมีโอกาสให้เท้าได้ขยับได้บ้างนะครับ แต่ว่าบริเวณหน้าเท้าเนี่ยจะเห็นว่าเพดานมันเตี้ยนะ เตี้ยกว่าทาง xtep แบบชัดเจนเลยนะครับ เพดานมันจะมีความเตี้ย แล้วก็ปลายมันงอนเชิดมาก เป็น rocker มากเหมือนเจ้าตัวเนี้ย ดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าเราแอบเพิ่มครึ่งไซส์ได้นะครับ หรือว่าจะเพิ่มไป1ไซส์เลยก็ผมว่าก็ยังพอไหวนะ แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มไซส์ผมอาจจะเจอปัญหานิดนึงว่าไอ้ตัวระบบที่เป็นแบบเชือกไอ้ลิ้นแบบเนี้ย มันใส่ไปแล้วรู้สึกว่าเท้ามันถลายไปด้านๆนิดนึงอะเพราะว่า insole ของเจ้า Anta เนี่ยมันลื่นนะครับ นี่มันเป็น insole แบบลื่นๆอะก็อาจจะมีปัญหาได้ หรือว่าผมจะใช้อย่างนี้เลยก็ได้ว่าผมซื้อมาเพิ่ม1ไซส์แล้วผมก็จัดการเปลี่ยนเอา insole xtep ที่หนากว่าใส่เข้าไป อันนี้ผมว่าก็ได้เป็น combination ที่น่าสนใจนะครับอ่ะพูดถึง upper ไปแล้ว เชือกเป็นแบบธรรมดานะ ความยาวผมว่ากำลังดีสำหรับการร้อย runner loop นะ ผมไม่ได้รู้สึกว่ายาวมากเกินไปหรือสั้นเกินไปนะครับ heel cup เนี่ยค่อนข้างแข็งแรง ถึงจะไม่ได้แข็งแรงเท่า 3.0 Pro แต่ถือว่าเป็น heel cup ที่มีความแข็งแรง เนี่ยมันมีความแบบ ผมว่าเขาน่ามี inspire อะไรบางอย่างจากกันและกันมานะ เออนะผมว่ามันมีความใกล้เคียงกันนะเป็นรองเท้าที่ผมวิ่งแล้วผม happy มากอ้อคู่นี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่ลุกมนุษย์ตะขาบนะครับที่ให้ยืมมานะครับรีวิว โฟมของเขาเนี่ยโฟมในตัว 8 Pro เนี่ย มันเป็นโฟมที่มีความนุ่ม นุ่มกว่า xtep 8 ในตัวเนี้ยเล็กน้อยเล็กน้อยแบบประมาณ 10-15% ไม่ได้นุ่มแบบยวบเหมือนเพชรหรือว่านุ่มขนาดดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ มันจะแบบเป็นโฟมที่นุ่มแน่นคล้ายกัน แล้วมีความรู้สึกว่าทรง rocker ของมันเนี่ยมันมีความแบบบึ๊ดบึ๊ดแบบ ผมจะพูดยังไงดีอะแบบโอ้แบบ มันจัดจ้านอะเป็น rocker ที่จัดจ้านมากๆทั้งคู่เลยทำให้เป็นแบบก้าวได้แบบยาวแบบเวียงเวียงเวียง โดยที่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดว่าทำให้แบบเจ็บตัวเหมือนเจ้า C10 Pro C10 Pro อะรู้สึกว่าเหวี่ยงมากเกินไปจนผมเจ็บสะโพกนะครับ แต่ไอเนี่ยไม่เป็นเลยวิ่งแล้วรู้สึกมีความสุขวิ่งสบายมาก วิ่งใน pace ประมาณ 5.1 เนี่ยค่า ground contact ก็อยู่มา 250 ซึ่งเท่าๆกันเลยนะอ้อลืมบอกไปน้ำหนักในไซส์ 1145 ไอเนี่ย260 ไอเนี่ย214 เบากว่านั้น 40 กว่ากรัมนะครับ คือแบบ โอ้ นี่แหละ แล้วก็ upper เนี่ย รูพุนระบายอากาศทั้งตัวแบบ เนี่ยมันคือ 3.0 Pro ที่แบบผมอยากให้มันเป็นน่ะ แบบ ผมเจอแล้วอะรองเท้าที่ผมแบบ โอ้ย นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละแบบ แผ่นคาร์บอนของเขาที่อยู่ในโฟมในตัว 8 Pro มันจะมีความรู้สึกว่าดันเท้าตรงเนี้ย มุมเนี้ยนิดนึงคล้ายๆเวลาเราใส่ลีนิง Elite นะครับ มันจะแบบนิดนึงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีความรู้สึกรำคาญอะไรมากนักนะครับ รองเท้าความมั่นคงสูงนะครับ ตบแล้ว ดึงตีดีดแบบ โอ้ รอบขา ปกตินะครับ คือประมาณ 182 183 แต่ว่าความยาว9เนี่ยได้ประมาณแบบ 1.1 1.2 เมตรเองครับแบบ มันจะ character จะขัดกับไอ้คู่นี้นิดนึง ไอ้คู่นี้ผมว่ารอบความยาว9ก็ยาวนะ แต่ว่ามันจะได้รอบขาที่มากกว่านิดนึงด้วย ทั้งที่มันเป็นรองเท้าที่หนักอะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาเทียบตอนนี้ผมว่ารอบขาจะเท่ากันนะ เพราะว่าหลังๆเหมือนผมไปเปลี่ยนแนวทางจากร้อยรอบขาร้อยรอบขา190เดี๋ยวประมาณ185อะไรเงี้ย แต่ในภาพรวมอะ feeling มันใกล้กันมากอะใกล้กันมากจนผมรู้สึกว่าถ้าใครชอบ 3.0 Pro นะ ซื้อไอเนี่ยเอาไว้เป็นรองเท้าแข่งแล้วเอา 3.0 Pro ไว้ซ้อมได้เลย เพราะว่า feeling มันใกล้เคียงกัน แต่ไอเนี่ยมันหนักกว่านะครับ แล้วก็การระบายมันแย่กว่าเนี่ย ผมชอบอะ เหมือนวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่มาบอกว่าผมชอบมากๆเลยนะ เอาง่ายๆมันก็อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปเลยมันคือตัวเนี้ยที่นุ่มลงเบาลงนะครับ แผ่นไม่ได้แข็ง จนสะท้านเหมือนกับ 40 Pro คล้ายๆกันนะครับ คือ ความแข็งของแผ่นมีนี่เห็นไหมเห็นไหมแบบ เนี่ย แข็งแอบแข็งกว่า xtep หน่อยด้วยนะแผ่นนะแต่ว่า xtep ผมวิ่งไปประมาณ200 โล แล้วก็อาจจะแผ่นอ่อนลงด้วยบ้างนะครับ เอาโซการยึดเกาะเนี่ย ดีเยี่ยม <coughs> ตามสไตล์รองเท้าจีนนะมีความ ทนทาน ดอกเยอะนะครับเนี่ย คือให้ดอกขนาดนี้แค่ 214 กรัม ถ้าเกิดว่าปาด ออกบางส่วนเนี่ยผมว่าแบบต่ำกว่า 210 ได้เลยนะเนี่ย คือแบบ เอาง่ายๆนะ ไปซื้อเลยแล้วเดี๋ยวผมก็คงต้องซื้อเหมือนกันกับเจ้า Anta C202 6 Pro รุ่นนี้นะครับ ก็สั่งซื้อทาง Shopee Lazada ไปเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวต้องไปคืนพี่นุกก่อนนะครับ พี่นุกไปนวด40 Pro ให้ด้วย เดี๋ยวน่าจะดีขึ้นนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับผมนะครับ ก็จะมีเจ้า หลีหนิงเฟอร์เดียน4 Elite นะครับ ที่กำลังเข้าคิวรีวิวอยู่ กับอีกคู่หนึ่งก็รอกังฟู 5 เปิดตัวก็จะซื้อมา แล้วก็เฟรม 4 เปิดตัวก็จะซื้อมา โอ้โห เข้าแถวปลายปีกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็ ติดตามมาไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ